สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับ ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆรอบของวันที่สิบหกเนาะ เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะก็มีเข้าหนึ่งเนาะ มีเข้าหนึ่งเนาะก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า รอบของวันที่สิบแปดเนี่ย เลขเด่นจะมีเลขอะไรบ้างนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปแหละนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ลาวนะคะเด่นงวดนี้นะคะเพื่อนๆเด่นงวดนี้เนาะ มันให้เป็น ห้า กับหกนะคะห้ากับหกเนาะ ก็จะมีเป็น ห้าสามเนาะห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง หกห้า หกหนึ่ง เก้าห้า สี่เจ็ดนะคะสี่เจ็ด สี่สอง และเก้าศูนย์นะคะและเก้าศูนย์เนาะ รอบนี้ก็จะตรงกับวันที่สิบแปดนะคะ สิบแปด โอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองดูนะคะแต่ถามว่าม่อนชอบตัวไหนม่อนชอบห้าค่ะเนาะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ